สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป ลองอาหารเส้นๆกันที่นี่ที่ Santa Fe เป็นร้านอาหาร อ๋อ มันเป็นร้าน ราเมง ร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช
มันชื่อร้านอะไรอะลูก
่มันชื่ออะไร
อยู่ที่เนี่ย ปีกว่า แล้วเราอะก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะหาอะไรกินนั่นนู่นนี่เพราะเรากะว่าเราจะกลับไทยอะปีละ2 ครั้ง เดี๋ยวเราอยากกินเราก็กลับไปกินที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย จนเนี่ยมาเจอภาวะโควิดอะคือไม่ได้กลับบ้านซัมเมอร์เนี่ยเลยแบบว่า โอ๊ยไม่ไหวแล้วต้องหาร้านอะไรที่แบบ
เฮ้ยอีร้านอาหารญี่ปุ่นก็เยอะอยู่นะ
หรอ ที่เนี่ยร้านอาหารไทยมันไม่ค่อยมีหรอกค่ะ
เฮ้ยเจ็บ มันไม่มีเลยแม่
มันเป็นเมืองเล็กๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เนี่ยอาหารญี่ปุ่นอาหารอะไรเนี่ยแหละค่ะ
กู
แต่ทานทุกวันก็เราก็เบื่อเราก็เลยต้องวนๆไปลองร้านดู
จำได้ว่าตอนเรามาที่นี่เรื่อยๆเรากินอาหารญี่ปุ่นจนเบื่อ
โอ้
จนกลับไทยถามว่ากินอาหารญี่ปุ่นไหมไม่กินแล้ว
กลับไทยนี่ไม่กิน ใครอย่ามาชวนกินอาหารญี่ปุ่นนะอยู่ที่นี่แบบ คือความด้วยความแบบว่าอาหารญี่ปุ่นนี่คือมันอยู่รอดที่สุดแล้วอะ อาหารญี่ปุ่นนี่อยู่รอดที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย กินแต่อาหารญี่ปุ่นเนาะเนาะลูกเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจร้านอาหารที่จะ
อืม
search หาร้านอาหารนั่นนู่นนี่หรอกเพราะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราก็กลับไปกินที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย กำลังจะไปแล้ว ร้านนี้ daddy เป็นคนแนะนำว่าเออ เนี่ย you ลองไปกินสิมันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยวขวาเข้าเซซูวิซาเตะแล้วเลี้ยวขวาเข้าลามัสยูเทซู
แต่เราก็จะไปลองครั้งแรก อะไรลูก
แม่ได้ยินพูดไหม
แล้วทำไม
เทซุวิสตือ
Lady Google ไทยมาพูดภาษาอังกฤษเอ้ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษละลูก
ไม่คือหนูไม่รู้ทำไมครั้งก่อนหนูเซ็ตมันเป็นอังกฤษแล้วนะหนูไม่รู้
ไม่โทรศัพท์ตัวเองใช้เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ถ้าโทรศัพท์ตัวเองเซตเป็นภาษาไทยไว้อะ
เออ
Google Lady Google ก็จะเป็นภาษาไทย
โอ้โห
แล้วมันก็จะพูดตลกตลกอะตัวเองต้องฟังภาษาอังกฤษมันจะได้แบบคุ้นถนนลูก นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปลองกันครั้งแรก พาเพื่อนๆไปลองพร้อมกันเลยเนาะครั้งแรกเหมือนกัน ว่ามันจะอร่อยไหมอ้าวแม่ไม่ได้ใส่ belt เหรอ
แม่เอ้ย
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ มาปุกุของเรา เราไปดูกันว่ามันอร่อยไหมอะไปพิสูจน์กัน เราปิดไปแล้วเหรอ
เอาอะไร
ไม่ปิดไปแล้วเหรอ โอเคปะ เรามาถึงแล้วมาปุกุเอาไปเข้าไป
ออนไลน์ออเดอร์เขาวางไว้บนโต๊ะ
อ๋อ to go ได้มันเขาให้เราเข้าใช่ไหม
เข้าได้
แล้วมันจะอร่อยไหม เราสั่งไป3เมนู สั่ง เคอรี่ราเมน ซีฟู้ดราเมน
ทาโกยากิ
ทาโกยากิแล้วก็ chicken คาราเกะ3เมนูเรามาดูกันเนาะจะอร่อยไหม
แบบดีกินอะไรอ่ะ เราจะกิน
ถามพอดี เขาไม่มีน้ำจิ้มอะไรหรอ
ไม่มีนะ มีมะนาวให้นะ
ชิ้นแรก
มีนะเอาอะไรกินอะไร ไก่ที่แม่สั่งมา โอเค เป็นไง อร่อยไหม
โอเคนะ
โอ้ยมาหนูลองมาก ขอกิน
อร่อย
เลย มาหนูชอบมากเลยตะเกียบเวลาให้มันแยกเองเงี้ยให้มันดึงเองเงี้ยน่ารักมากเลย นี่คนญี่ปุ่นก่อนกินเขาจะต้องแบบอิตาดากิมัส เดี๋ยวหนูสั่งอันนี้มาลองกินนี่ดีกว่า
โทโกยากิ
โกยากิออนพูดถูกแล้ว ทำไม มันแบบ
โอ้โหทั้งก้อนเลยเหรอ เป็นไง
อร่อย
เป็นไง
อร่อย
รสชาติโอเคเลย
อือฮึ
สองเมนูนี้ ผ่าน นั่นคือ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด จ้า อันนี้คือเคอรี่จ้าปัญหาอีกแล้วจ้า ชามใหญ่ชามโตเหลือเกิน
หนูคิดแล้วเดี๋ยวมันจะต้อง
อันนี้เราจะมาชิมเคอรี่ราเมนกันนะคะ
เส้นน่ากินเนาะ
โอเค โอเคอยู่นะ
เหมือนแกงกะหรี่อะนะ
เออใช่ แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบเลยราเมนอันนี้โอเลย ใช้ได้
Everything is okay so far?
Oh yes, thank you.
Yes, thank you. ก็คืออเมริกาเวลากินข้าวก็จะมีอย่างนี้ถ้าเป็นร้านอาหาร เขาจะต้องเดินมาถามว่า everything okay so far? เส้นมัน
เป็นไง
อร่อยเนาะ
เป็นไง โอเค
แต่ว่าหนูอยากให้มันเผ็ด
ขอพริกเข้าไป
ๆป่ะ
ออกนู้นไม่ได้อะ
โอ้
Would you like lemon in your water too? ได้แล้ว อันนี้ to go ของ daddy จ้ะ ของ daddy น่าทานนะ
เป็น vegetarian
จะให้แม่ขับหรือไงเนี่ย
หนูขับไปก็ได้
ฮะ
ไม่หนูขับไป
อ๋อ
ไม่กลัว เอาไง
ต้องขับไม่ขับ
เอาเอานะ อาจารย์เราต้องมี Google Map พลาดไม่ได้เลยโทรศัพท์เพราะเราต้องเปิด Google Map
โอ้ยโอ้ยน้ำซุปยังหรอก
เฮ้ยแม่แม่อย่าเอียงนะ เพราะว่าคงมันมีรู
โอ้ย ขอวางได้ไหม อ้าวปิดไหมเนี่ย เปิดตลอดเลยเหรอ ปิดก่อน สรุปเรามาให้คะแนนก่อนดีกว่า นี้เป็นเวลาให้คะแนน อ่ะ คุณจัสมินคะ คุณให้คะแนนเท่าไหร่คะ10เต็มให้เท่าไหร่คะ
ประมาณ 8.5 เพราะว่าคือหนูชอบมันอร่อยนะ
8.5
แต่ว่ามันทำถ้วยใหญ่
อ๋อ คือรสชาติโอเคอันนี้เราให้เรื่องรสชาติไงลูก
โอเค เอา เอาถ้ารสชาติโอเคหนูชอบ
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ก็ หนูก็ให้10นะ หนูว่าโอเคหนูชอบ
อืมอืม สำหรับแม่เหรอ คือแม่ถือว่ามันเป็นอาหารญี่ปุ่นแล้วมันอยู่ในอเมริการสชาติมันได้ขนาดนี้นะแม่ถือว่าเออโอเคนะ แม่ให้9.5ละกัน อืม มีปัญหาอีกแล้วถ้วยใหญ่กินกันไม่หมด
คือถ้วยใหญ่มันเห็นแล้วมันก็แบบโอ้ถ้วยใหญ่ฉันจะไปกินหมดไหม
เราจะมีปัญหามากเลยที่คือแบบอะไรก็ใหญ่โตไปหมดเลย
ถ้าเราสั่งอะส่วนใหญ่เราจะสั่งราเมนแล้วก็จะกินแบบสั่งมาหนึ่งถ้วยแล้วก็กินกันสองคน
อืม นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอาราเมน vegetarian ไปให้ daddy กัน
คือแบบถ้วยราเมนอย่างเงี้ย
เออ
ถ้วยเท่าหน้า
<laughs> ใหญ่มาก ใหญ่มาก กินไม่หมด
กินไม่หมด
อยากได้ถ้วยเล็กๆอ่ะ
อยากให้ถ้วยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยไหม
อืม โอเคปะ
เดี๋ยวหนูต้อง เนี่ยชุดสวยไหม
ชุดใคร
เป็นนางแบบ
อ๋อ โอเคไป
เราเปิดก่อน
เอาราเมนมาให้ daddy Hello, how are you? Good. มีลูกค้า
Well, my mom and my stepdad are gonna go to the house right now and measure.
อันนี้ daddy ซื้อจาก Artist มาใช่ไหม
Yeah, exactly. So I just asked him if they can go and measure exactly how much.
daddy ห่วงมาก ซื้อจาก Artist มา
สวยนะหนูก็ชอบ
สวย
อุ้ย
เขาห่วงเขา